สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ผม TTz^Special ครับเหมือนเดิมครับ ตามครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ
ไอ
มากับพี่ชายครับ วันนี้ ใน part ที่ 3 เราจะสอนในการปาระเบิดด่าน Desert Camp หรือด่านรถถังนะครับ เราลองไปดูกันเลยนะครับ
เอ้า
พี่ชายครับ มุมแรกครับเบียงครับ
ตาย
นี่ครับเบียงครับ สังเกตส่วนมาก น้ำเงินจะมาไวนะครับ เราจะใช้นี่ครับ จุดตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ครับ โยนไปครับ
โดดเองโดดเอง ใกล้ตายแล้ว
โดนไหมครับ เอาใหม่ครับ อายครับช็อตนี้
มึงมาแลนแข่งกันถูกมั้
โดนไหมครับ
เอาขั้นในเฮ็ดหยังเอาขั้นในยิ่งถืออยู่เลยอยู่
เลยครับ
เสมอเนาะ
เอาสรุปว่า
ส่วนตี
เพื่อนๆ คนไหนที่ฝึกมุมนี้เยอะๆนะครับ สามารถ ปราบศัตรูได้ง่ายๆครับ ต่อไปครับกล่องข้างเบียงครับ
เรื่องแกมากเลย
กล่องข้างเบียงครับ
เนี่ยบอลเนี่ย
อยู่ข้างกองป่าตัว
จนครับช่วงนี้ครับ ไม่มีตังค์ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตประตูตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วสังเกตตรงมุมนี้ครับ
กองในทางนี้เลย
ลองปานะครับ ไปครับ โดนไหมครับ
งงเลยกู
โดนครับ เหลือเท่าไหร่ครับพี่ชาย
มันมีแล้ว
อ๋อโอเคครับ ลองอีกลูกนะครับ
เก็บหมดครับ
เอาอีกแล้ว
จากเก็บ
เอาอีกแล้ว
ไม่ตายครับช็อตนี้เหลือ4ครับสรุปเอาง่ายๆครับว่าโดนนะครับจุดนี้ครับ ฝึกบ่อยๆครับ มุมนี้ ต่อไปเป็นบ่อครับพี่ชาย
เนี่ยมันง่ายเวียนอีเดียนะ
บ่อนะครับ มุมต่อไปครับ เนี่ยครับ ผมจะใช้ระเบิดโดยการโยนข้ามตึกนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ เห็นตรงเป้ากลางไหมครับ นี่ครับ
เอาค่อยเอาค่อย
โยนระเบิดครับ
กลับบ้านได้แล้ว
ไปครับ โดนไม่โดนครับ อีกลูกหนึ่งครับ ไปครับ โดนครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองฝึกไปใช้ดูนะครับ นี่ครับ ตกตรงนี้พอดีครับ ต่อไปเป็นจุดหน้ารถครับ ที่วางครับ วางบนครับ
เลย
ครับ นี่ครับพี่ชายจะไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองสังเกตมุมประตูครับ นี่ครับตรงเนี้ย นี่ครับ ลองปานะครับ ปาครับ
ตก
ตกครับ พอดีเลยครับตรงนี้ครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ
โอเค
ต่อไปเป็นจุดหน้ารถหน้าโมงครับ
โอ้ไม่อยากเข้าบ้าน ไม่อยู่ ห้องเขาจะไม่อยู่ได้ไง
นี่ครับพี่ชายจะอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าแต่ไม่เข้าหรอก
ผมขอใช้ระเบิดควันแทนนะครับ
มันยังไม่ถึงเวลาประมาณ3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม
เนื่องจากระเบิดผมหมดแล้ว ให้มุมทำมุมนี้ครับ
ทำไม
นี่อันนี้ดีกว่าครับแล้วเดินนะครับปล่อยครับ ตรงพอดีครับเห็นไหมครับ จะโดนประมาณนี้ครับพี่ชายครับฆ่าครับ
กินผัดไทยแล้วเหรอ
ต่อไปเป็นกล่องเกิดแดงครับ
ไม่
นี่ครับเกิดใกล้พอดีครับ พี่ชายพร้อมนะครับ
ไม่ง่วงนอนเหรอ
ครับพี่ชายพร้อมนะครับ ลองปานะครับไปครับ
ทำไมมาดึกแท้ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ถึงไหมครับ ถึงไหมครับ
อะไรนะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับเอาใหม่ครับ
ครับ
ไปครับ
ครับ
ไม่ถึงอีกแล้วครับ สุดท้ายครับ
โอ้ในสาม
โยนโด่งๆครับลูกนี้ โอเคครับเข้าครับ ให้โยนโด่งๆครับ เอาง่ายๆครับลองฝึกบ่อยๆครับมุมนี้
บ้านป้าสาม บ้านกูอีกสอง
พี่ชายครับคาดครับ
ไป
กลางครับ สักครู่ครับรอพี่ชายครับ ต่อไปพี่ไปขึ้นเบียงครับพี่เป็นฝ่ายแดงครับเดี๋ยวผมเป็นฝ่ายน้ำเงินในการดักศัตรูที่เบียงครับ ครับสักครู่นะครับ โอเคครับพี่ชายพร้อมครับ ครับลองจุดนี้อีกมุมหนึ่งครับตรงนี้ครับ ครับเห็นเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับตรงเนี้ยครับ ครับลองปาไปครับ ปาให้ชนกำแพงครับ โดนครับนัดแรกครับ โอเคครับ อีกที่หนึ่งครับพี่ชายที่เบียงครับแต่ว่าไปอยู่ฝั่งกล่องตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับมุมเนี้ยครับ เนี่ยครับตรงเนี้ย พี่ไปขึ้นเบียงเลยครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับว่าจะถึงไหมเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูครับ ไปครับ โดนไหมครับ ไปข้างหลังครับ ลองฝึกดูครับ มุมนี้ แล้วก็มุมสุดท้ายครับ พี่ชายอยู่เบียงครับ ผมจะลองปาจากมุมเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นมุมที่ได้บ่อยมากครับ ตกเบียงไหมครับพี่ชาย นี่ครับ ได้ครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองฝึกตามที่มุมที่ผม ทำให้ดูครับ ตั้งแต่ จนจบครับ งั้นผม TTz^Special และพี่ชายครับ ก็ขอจบการสอนปาระเบิดในด่าน Desert Camp เพียงเท่านี้ครับ แล้วโปรดติดตามตอนต่อไปว่า part ที่ 4 จะสอนเกี่ยวกับอะไรครับ ขอบคุณครับ